เราก็มาเดิน <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย คนเยอะ เราก็จะถ่ายทำ ไม่ได้เท่าไหร่ เสียวนะคะ กลัว สะพานหัก ตลอดทางเราก็จะไป อย่างนี้นะคะทุกคน โอ้เสียว ทางมัน เล็กมากนะคะทุกคน แต่สวย เราก็เสียค่าเข้าเนาะเราก็ไม่รู้เสียเท่าไหร่ เมื่อกี้ลืมดูคนมันเยอะ เราก็ปล่อยให้คน เดินไปก่อนนะคะทุกคน แล้วเราค่อย ตามหลังเขา โอ้โห มันหวาดเสียว คนหวาดเสียวมาก คือการก่อสร้าง อุ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ย เราจะทำยังไง <laughs> กลัว อุ้ย เราก็เดิน ไปกับหัวใจ <laughs> หัวใจที่เต้น แค่ด่านแรกของเรา ด่านโอ้ย ด่านแรกของพี่นี พี่นีก็สุด มือไม้เย็นแล้วนะเราก็จะไปตลอดทางก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ โอ้ย โอ้ย มัน โอ้ย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตลอด ตลอดเลย <laughs> โอ้ย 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 เออ สวยงามมากเพื่อนๆ เราก็มาจากบ้านไม่ไกลเท่าไหร่ ตื่นเต้น โอ้ย ไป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 คนตามหลัง ยิ่งขึ้นยิ่งสวย น้ำตกก็ ไหล โอ้โหชั้นนี้นะคะทุกคน โอ้โห โอ้โห <laughs> โอ้ โอ้ ถ่ายขึ้นไปข้างบน <laughs> คนเขาก็ เดินนะ เราก็ปล่อย ให้เขาเดินขึ้นก่อน <laughs> อยากเก็บภาพสวยๆที่นี้ก็กลัวโทรศัพท์หล่นนะคะทุกคน <laughs> โอ้ย เอ้ย เราอย่ามอง เราก็กลัวว่าจะพันไม้จะหักนะคะทุกคน ตายแล้ว กลัว โอ้ย โอ้ยขึ้นไปนู่น โอ้ย เราจะเก็บภาพยังไงนะคะทุกคน ที่นี้กลัวเจ็บป้า โอ้ย โอ้ย โอ้ยโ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 ย โอ้ โอ้ เราก็จะขึ้น <laughs> กลัว โอ้ เจ็บเบอร์ โอ้ หน้าซีด กลัว เรา จะไต่ขึ้นไปอ่ะ โอ้ โอ้ พบกันใหม่ พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วทุกคน อ๋อ จะไหวไหม ไหวไหม ทุกคน เราจะ นขึ้นไปนู่นน่ะ โอ้ย โอ้ยอยากเก็บภาพให้ทุกคนดูแต่พี่นี่กลัว อันนี้เราเพิ่งมาได้ไม่เท่าไหร่นะพี่นีแย่เลย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ